บีผิวขาดบี ผิวขาด
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ CB พามาเที่ยวอีกแล้ว ใช่แล้วครับ เราอยู่ที่ดรีมเวิลด์เป็นครั้งแรกของน้อง CB ที่มาเที่ยวดรีมเวิลด์นะ อันดับแรกเราซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อน แล้วไปชมบรรยากาศด้านในดรีมเวิลด์กัน ใช่แล้วใครไปใครมาก็ต้องแวะถ่ายรูปกับคุณลุงเขาละ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือถ่ายรูปกับลูกโลก เสร็จแล้วเราเข้ามาด้านในบรรยากาศร่มรื่นสวยงามนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลย ที่แรกที่จะพาเพื่อนๆไปชมกันจะเป็นในส่วนของบ้านยักษ์ แต่ขอบอกก่อนนะ เงียบๆหน่อย เดี๋ยวยักษ์ตื่น และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือเมืองหิมะ เป็นครั้งแรกของพวกเรานะ ที่จะได้เข้าไปดูเมืองหิมะด้านในกัน ขอบอกเพื่อนๆก่อนว่าหนาวและเย็นมาก โอ้โห ไม่ไหวจริงๆเลย ขนาดอยู่แป๊บเดียวยังแทบจะไม่ไหว แต่ในส่วนคุณแม่และคุณลูกชอบมากๆกับความเย็น และครั้งแรกที่เราได้เจอหิมะ และที่สำคัญคือสไลเดอร์หิมะ ไปดูคุณแม่กับคุณลูกเล่นกัน และเช่นเคยที่ขาดไม่ได้คือบ้านผีสิง ก่อนเข้าบ้านผีสิง ทักทายผีหัวขาดกันก่อน
เป็นของเล่นลูกไม่ต้องกลัวหลับตาไปเลย เป็นของเล่นนะพ่อมีแสงไฟให้นะแสงไฟแฟลช นี่เห็นไหมเป็นของเล่นทั้งนั้นเลย ไปเลยไปเลยพ่อมีแฟลชไปเป็นตุ๊กตา นี่ <laughs> ต้องมีหลับตาผีตลอดเลย เนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยเนี่ยตุ๊กตาทั้งนั้นเลย มาเลยเดินมาเลยตุ๊กตา ออกแล้วออกแล้วทางออกแล้วลูกทางออก
หิวแล้วหาของกินกันนิดหน่อย ด้านในมีของขายเยอะมาก พาน้องซีบีเล่นแกรนด์แคนยอนครั้งแรก เรามาดูกันจะเปียกหรือไม่ ลืมไปไม่ต้องกลัว เขามีชุดกันฝนขายให้ ด้านข้างนั่นแหละ
โอ้ ไอ้เหี้ยดิวถ้ามึงไม่ซื้อมานะ เรียบร้อยเหรอเพื่อน
โอ้ย กูดวงสวยเนี่ย เราทุกอันเลย
เดินไปอีกหน่อย เจอโรงหนังภาพยนตร์ 4D 4 มิติ เป็นยังไง ลองมาดูกัน จะสมจริงขนาดไหน เรามาดู reaction ของน้องซีบีตอนดูภาพยนตร์ 4D กัน ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ามีของเล่นให้เล่นด้านในเยอะมาก อยู่ที่นี่ได้ทั้งวันไม่เบื่อเลย และก่อนกลับเราขอนั่งกระเช้าลอยฟ้าเพื่อไปดูบรรยากาศมุมสูงของดรีมเวิลด์กัน บรรยากาศด้านบนสวยงามไม่แพ้ด้านล่าง ได้เห็นมุมกว้างและด้านบนของดรีมเวิลด์
โอเค อันนี้จะเป็นทั้งหมดนะครับของทริปนี้ที่น้องบีมาเที่ยวดรีมเวิลด์นะครับอย่าลืมติดตามเรานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเที่ยวที่ไหนเราไปติดตามกัน สุดท้ายน้องบีว่าไง
อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อได้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
โอเค เจอกันใหม่ทริปหน้า คอยติดตามกันน้องบีจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ บ๊ายบาย